เอา3ตัว4ตัว5ตัว ผมบอกแล้ว สภาพ ตอนเช้านะก็เพิ่งตกครับวันนี้มาอากาศดี ไปลุ้นกัน โอ้ วันนี้กำลัง ไปหาซื้ออะไรกินครับหิว ไม่ได้เอายังไม่เอาตรงนะต้องมีความเตรียมพร้อมก่อน โอเคผมพอจะมาถึงหมายแดดออกแล้วครับผมก็วันนี้ว่าจะล้อตีข้างทางไปเรื่อยนะครับเหยื่อก็เป็นใช้เป็นหนูยางเม่นยางแรปเตอร์ครับผมก็อยู่ประมาณนะครับยางข้างทางน้ำน้อยๆครับประกอบร่างก่อน ก็ใช้นี้ใช้ช็อคเป็น50 ปอนด์นะครับ คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับผม P3 ลอกไดว่าสติทลิมิเต็ด ลองหมายนี้เลยหมายแรก หมายแรกไล่ หมายสองหนี สันปลายไกลด้วยอ่ะ โอ้ยไล่อีกแล้วอ่ะ โอ้ย นี่ โอ้ จุดไล่เหรอ หายเลย ใช่คือหายเลยปลาหายแล้ว เฮ้ย เขาจุดทีมปลาตกใจหนีเลยอ่ะไม่กัดเลยอ่ะ อุ้ย ไอ้ก่อนได้ไหมครับ ขายก่อนนะครับ โอ้โห อุตส่าห์เรียกมานะจุ๊บเหยื่อเลยนะ สงสัยเจอหมายเด็ด เรามาถูกทาง เดี๋ยวเดินไปดูหน้านะครับยังไม่ได้ตัวนะครับ วัดว่าวอีกทีนึงแล้วก็ ไม่มีสัตว์อีกเลย ตรงนี้ได้ทำเลยได้ ทำเลทองเลยเนี่ย ตอนแรกมันค่าสกัดอยู่อะเจอพุไปสองลูก หายหมดเลย กัดแล้วรีบวัดเลย ใหญ่มาก เอาลูกไปเลย อะไรจังวะ โอ้ โอ้เข้าเบ้าตาอีกต่างหาก ไม่ได้ปล่อยนะเข้าเบ้าตาไปแล้ว นี่ครับ ว่าจะปล่อยแหละแต่ว่า มันเข้าเบ้าตาแบบนี้ครับอย่าไปปล่อยนะใครได้ปลา เล็กใหญ่ก็แล้วแต่นะถ้ามันเข้าส่วนที่แบบ จุดสำคัญของมันครับแบบเนี้ยก็เก็บมาทำเป็นอาหารเลยนะครับ ไม่ต้องปล่อย หนูยางครับผม ตอนแรกมันก็จะกัดดีอยู่แหละแต่ว่า โดนไปสองบุม หายหมดเลยปลา โอเคครับผมแต่ว่ายังมีได้ตัวนะตัวเล็กครับผมหนูยางแคะครับผมหมายข้างทางก็เป็นตัวแรกเลยยังไม่ได้กินข้าวแล้วแดดออกแล้วเนี่ย ตอนแรกมาแบบบรรยากาศโคตรดีเลย แดดออกเฉยเลยโอเคครับผม ฝากแล้วผมหนูยางแคะครับผม กัดรถคันวัดนะครับผมกิฟก็เป็นเบอร์ 1ครับผม ที่เหลือก็น่าจะรู้กันหมดแล้วครับผมโอเค ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมวันนี้ก็ลองล็อกข้างทางครับผมคลองแบบนั้นแหละ เด็ด สุดยอด โอเคครับผม ปลาหนึ่งตัว น้ำใสมาก ตีไม่ตรงเฉยเลย ตีไม่ตรงครับ โอ้โห มา ยังไม่ลงรถนะครับลงรถเดี๋ยวปลามันหนี เอ้ยเอาดิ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 จะกัดจะกัด เพราะมันกัด เบามากเลยกัดไม่ข้ามเหยื่อนะ มานี่มานี่ขึ้นมานี่แล้วมานี่แล้ว มันว่ายมานี่แล้ว เอ็งจะไปไหน เฮ้ย มันวางแผนจะหนีปะเนี่ย ทำเป็นเล่น วัดเป็นเล่นไปเรื่อยไปเรื่อยเลย นึกว่าตัวเล็กดูว่าไป2ตัวเลย เอา3ตัว4ตัว5ตัว ปานเลย ไปมึงดิเหยื่อพันเนี่ยเห็นปะเนี่ย วัดเบาไปนะครับ ผมวัดเป็นเล่นไปเลยครับ ก็เลยไม่ได้ตัว น้ำบอลไม่ได้เรื่องเลย เอาจริงละเอาจริงละ เฮ้ยจะกัดจะกัด แต่น่ากัดนะ บอกคำเดียวว่ายึดตึงมือ ไม่ได้แปลแน่ถ้ากัดนะ วัดไม่เข้านะครับ อะไร ตรงไหน <laughs> ตากล้องสะกิดไม่พักเลยเดี๋ยวนะ ถอดแว่นก่อน แว่นมองไม่เห็น เออไล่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  ผมเอาจริงแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าลงอย่าลงดิอย่าลงดิ ลงมันก็หนีดิมันเห็นเงา ไปยืนฝั่งนั้นก็โดนตัวเบ็ดแต่ไม่ยืนฝั่งนี้ เฮ้ยอยู่เหรอ อยู่หรือเปล่า โอ้โหหมายแตก ไอ้สองตัวตรงเนี้ย3-4ตัว มันรอกัดอยู่อะ <laughs> เราปล่อยไว้ตัวเล็กครับผมปล่อยไว้ให้มัน ทำให้มันเข็ดเบ็ดมันก็ดีนะครับเพราะว่าต่อไปมันจะไม่กัดเหยื่ออีก เดี๋ยวขอโยนเลยแล้วกันนะครับโยนเบาๆ ไปแล้ว เพราะว่า มันมีกัด ถ้าจะกัดไซส์ใหญ่ตรงนั้นเรามองเห็นตัวเลยนะครับแต่ว่าน้ำมันตื้นไงไอ้ตัวเล็กมันกัดก่อนอีก คือบางทีการวัดนะครับ มีผลนะครับมีผลกับการที่เราจะได้ปลานะครับ ตีวัด เบาบางทีก็ ไม่เข้าครับแล้วก็ไม่ติดก็เลยไม่ได้ตัวเงี้ยครับ ลองดูนะครับแบบตัวแรกเลย ตัวแรกก็วัด ทีแรกก็วัดเบามากเลยก็ไม่ได้ตัวนะครับ โอเคครับผมนี่ก็พอเต็มที่ก็นะครับติดแน่นอน หนูยางครับผม ยาง มา ตีต่อตีต่อ ไล่ไล่ครับตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ถ้าใหญ่ก็เก็บนะครับเล็กปล่อย ตัวที่กัดเมื่อกี้น่ะไซส์สวยนะ ผมทิ้งลอกเลยอ่ะ ทิ้งลอกทิ้งคันเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย ว่าแล้วมันต้องหลุดตอนที่จะยกขึ้นนะครับ จริงๆ โอ้โห เฮ้ยเกือบโล ไซส์เกือบโลเลยนะครับ ไซส์สวยอ่ะ มีไซส์ใหญ่จริงๆนะครับบอกแล้วมันมีไซส์ใหญ่อยู่ นี่ครับ หนูยางครับ ตัวเนี้ยคือผมเกตเฮ้ยไม่ ผมสังเกตว่ามันกัดแล้ว มันโดนเลยอ่ะก็เลยวัดเลยนะครับถ้าส่งสายก็อาจจะไม่ได้ตัวเนาะ ลงคอนะครับแต่ว่ามันสะบัดหลุดขึ้นมา ดิ้นหลุด โอ้ย โอ้ยไม่ผอมด้วยแหละ ดูสภาพหน่อยน้ำน้อยๆเนาะ เอาเรื่องเลย หนูยางครับผมก็ ฝากนะครับผมหนูยางแคระครับผมก็ตอนนี้ก็ของก็น่าจะกระจายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่ว ประเทศแล้วนะครับลองหาซื้อดูครับผม เป็นเหยื่อตัวเล็กครับผม เล็กกระทัดรัด ก็ แต่ว่าการตกนะครับคือ ได้ทุกไซส์ครับแล้วก็ใช้งานได้ดีครับกับหมายข้างทาง โอเคครับผมตัวเบ็ดเป็นเบอร์ 1ครับ แต่ว่า ตัวเล็กแต่ว่าน้ำหนักดีจีไกลนะครับหนัก 6 กรัมครับผม ก็ฝากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สุดยอด ก็เป็นเคล็ดลับเลยนะครับหลังจากได้มา1ตัวนะครับให้หยุดตีไว้ก่อนแล้วก็ ปล่อยไว้สักประมาณสัก 5-6 นาทีอะไรเงี้ยสักแป๊บนึงแล้วค่อยตีต่อนะครับ ปลาทีตีเลยบางทีปลามันระแวงครับ เดี๋ยวมาลองครับตีไล่สายก่อน ตีไล่สายก่อน มันจะได้ไม่สะดุด พลาดเองอะ พลาดเองเต็มเลยเนี่ย กัดระวัดไม่ทันนะครับสายมันก็ตกมือเลยอะ กัดไวมาก กัดไวเร็ว สายวิ่งเลย วัดไม่ทันนะครับตัวนี้ไม่กัดแล้ว แต่ว่าหวังตัวอื่นนะครับโอ้โหเสียดาย โอ้ยเซ็งเลยเสียดายนะไฟสวย สายเขาตกมือได้ไงไม่รู้ ส่งไม่ทัน โดนอีกแล้ว ผมบอกแล้ว จะส่งทันก็เรียบร้อยนะครับ คนละตัวกันนะครับ ไม่รู้ไม่มีคนมาตีหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติมันรกไง พอมันรก แล้วก็ มันมาโดนที่เขาลอกมาใหม่นะครับปลามันก็น่าจะไม่มีที่หลบ กัดอีกแล้วหนูยางครับผม นี่ แต่เสียดายตัวเมื่อกี้นะตัวเมื่อกี้นะ ถ้า ส่งสายทันนะครับถ้าเรามีความเตรียมพร้อมผมว่าได้ตัวเพราะว่ามันกัดปุ๊บมันวิ่งเลยวัดก็วัดไม่ทันครับมันก็เลยแบบ คายก่อนอันนี้ก็เรียบร้อยนะ หนูยางแคะสีเทาครับผม เต็มปากเต็มคำครับผม น่าจะเพลินน่าจะบันเทิงครับเดี๋ยวลองตีไปเลยครับอันนี้แค่ลองจอดตีเล่นๆนะครับ หลังจากที่เห็นตัวเล็ก ตีไปตีมามันเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยครับปลาไซส์สวยเลย โอเคผมฝากนะผมหนูยางแคะ กับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียม ก็ใช้อยู่เวทเดียวครับ ยาวๆโอเคผมฝากหนูยางด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้าบอลด้วยครับผม โอเค หนูยางแคะ สุดยอด นี่ครับนาๆที่เข้ามาตกปลานะครับ ถ้าเจอมะม่วงนะครับอย่าไปเก็บเลยนะครับ เราจะทำให้แบบ เสียหมดนะครับขอร้องเลยคือ อย่า แม้แต่เก็บสักลูกเดียวนะครับไม่เอาครับผมเราตีระบาย หมายที่เราไปอย่างนี้ได้ไป2ตัว มีกัดผิดอีกตัวหนึ่ง ขายก่อนนะครับไซส์ใหญ่ด้วยเดี๋ยวค่อยมาขาย ทีนี้ ปลามันเริ่มลง เนี่ยปลามันน่าอยู่ตรงป่าตรงนี้ ย้ำลงไป ยาวเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ปลาอะไรวิ่ง อยู่ไหมอยู่ไหม กัดแล้วนะครับอยู่เปล่าไม่รู้ ต้องลองวัดดูครับเสี่ยงดวงเอา อยู่ ใหญ่แล้วครับผม คือ ไม่กล้าเช็คเลยนะครับ เช็คปุ๊บผมว่ามันน่า จะคายครับเพราะว่าผมเช็คแค่สายตึงนะครับผมไม่ได้เขย่าคันครับ เช็คปุ๊บมันตึงปุ๊บผมหยุดเลย แล้วมันนอนนิ่งนะครับนอนกินครับตัวนี้ ก็ต้องแบบนี้ครับต้องลองวัดดูนะครับ คือถ้าเช็คอีกอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะวิ่งเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้ตัวนะ ตัดสินใจวัดเอานะครับ โอ้นี่ครับลงคอเลยครับ ลงลึกเลย หนูยางครับผม ก็ นะครับอย่างที่ผมบอกเลยเพราะว่าเราต้องเสี่ยงดวงวัดนะครับถ้าเราไม่วัดก็ไม่ได้ตัวนะครับ เราเช็คแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะ และอย่างคือน้ำน้อยนะ เช็คปุ๊บเนี่ยอาจจะระแวงได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ฝากไว้นะผมเนี่ยครับหนูยางครับผมเต็มปากเต็มคันเต็มคำครับผมกับคันแอร์เกียร์ไทเทครับผม รู้เรื่อง หมายเด็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตีมันก็มีกัดนะครับหมายฝนตกเยอะหมายเนี้ย แต่ผมเข้ามาตอนที่เขาลอกของครับก็โอเคเลย สวยงามครับผม หนูยางฝากครับผม หนูยางแคะ สุดยอด